ผ้าไหมทอยกดอก เป็นลายประจำยาม หมายเลข J หนึ่งหกหกสี่ ผ้านี้ตกสต็อกนะครับ สี่เมตรตัดได้หนึ่งชุด แต่ไม่มีผ้าพื้นนะครับ เป็นลายดอกเต็มผืนเลย แล้วก็ที่เห็นเป็นดอกเล็กๆ สี ฟ้า เป็นสีฟ้าอ่อนๆ หรือสีเขียวอ่อนๆนั่นแหละครับ เขาเรียกว่ายกดอก อันนี้ยกไหมยกดอก แล้วก็ยกเชิง สวยทีเดียวครับ ดูสิครับ ราคา แปดพัน บาท สี่เมตร แปดพัน บาท พร้อมส่งนะครับ สนอกสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาครับ ผ้าอื่นๆยังมีอีกหลายผืนนะครับ ยังพอมีอยู่ ก็ลดล้างสต็อกกันไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นผ้าค้างสต็อกเดิมลายนี้แบบนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นผ้าค้างสต็อก พวก ที่เขาเรียกว่าแบบในการทอนั้นคงจะยกออกจาก เขาเรียกว่า ตัดออกจากกี่แล้วคงไม่มีแล้วคงไม่เหลือแล้ว แล้วมันเป็นการยกดอกยกไหม แล้วก็ยกเกสรด้วยครับ สีก็อย่างที่เห็นตามในภาพเลยครับ สวยทีเดียว สนใจติดต่อเข้ามาครับ ทางทางไลน์สะดวกที่สุดครับ ศูนย์ แปด หก สี่ หก แปด หก เก้า ศูนย์ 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 แปด แปด ห้า เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ